สวัสดีครับผม นิสสันจัดจ้าน by ตั๋นนิสสันตลาดไทย Channel วันนี้เราจะมาพาทุกท่านมาชมกับเจ้ากระบะ King Cab ตัวเตี้ยนะครับ จัดแคมเปญดาวน์ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันเลยนะครับ ครับนี่เป็นตัวกระบะแคป ตัวเตี้ยนะครับ เป็นตัวแคป E นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จะเป็นล้อแม็กมาให้นะเป็นล้อแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์บล็อก สองพันห้าร้อย ซีซี แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มาดูความงาม รุ่นนี้จะมาพร้อมกันชนท้ายให้เรียบร้อย พร้อมกล้องถอยนะครับ มีกล้องถอยให้กันชนท้ายให้นะครับ นี่ตัวนาวาร่านะครับ ตัวนี้แคป E นะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด เครื่องบล็อก วาย ดี สองห้า นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ เป็นแบบ Open Cab แคปเปิดได้นะครับ ที่พิเศษตัวนี้นะครับ จะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับ เป็นแบบ Keyless Entry นะครับ มือเปิดตัวนี้สามารถเปิดปิดประตูได้ที่ตรงมือเปิดนะฮะ มาครับ นี่แคปเป็นแบบ Open Cab นะครับ มีแอร์ตอนหลังให้แล้วนะครับ ตัวนี้ ผู้โดยสารตอนหลังมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับ เป็นรุ่นเดียวนะฮะสำหรับกระบะแคปนะครับ เบาะจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ ที่พิเศษนะครับสำหรับตัวนี้ แคป E ตัวนี้นะครับ จะเป็นปุ่ม Start ให้แล้วนะครับนะฮะไม่ต้องใช้กุญแจ Start นะฮะ มีตัว Cruise Control ล็อกความเร็วให้ด้วยนะครับ มีตัว รับสายโทรศัพท์แบบบลูทูธนะฮะ มีปุ่ม control เครื่องเสียงนะฮะ นี่ มาครบนะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ มีที่วางแก้วน้ำสองที่นะครับ ด้านในจะมีตัว ชาร์จแบตให้สองหัวนะครับ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ นะนี่ครับเครื่องยนต์ ขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ สำหรับเจ้านาวาร่านี้จะเป็นเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์มาแล้วนะครับ พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส มาให้นะครับ มี เอ บี เอส นะตัวนี้มี เอ บี เอส นะครับ ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจกระบะแคปไม่ว่าจะเป็นตัวแคปตัวเริ่มต้นหรือแคปตัว E นะครับที่เราให้ดูไปแล้วนี่คือเป็นตัว E นะครับดาว เก้าพันเก้าร้อย ผ่อนประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับแปดสิบสี่งวด นะครับมีของแถมให้ประกันภัยชั้นหนึ่งมีให้ครบนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะออกรถไปใช้งานไปบรรทุกสินค้าหรือไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เพจนี้ที่ช่องทาง YouTube นี้นะครับตั๋นนิสสันยินดีให้บริการนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ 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 ยินดีให้คำปรึกษานะครับจัดเตรียมเอกสารยังไงบ้างนะฮะจัดไฟแนนซ์บริการฟรีถึงที่นะครับส่งรถฟรีถึงบ้านทั่วประเทศนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดอยากสนใจรุ่นอื่นๆก็มีนะมี Pro ทู เอ็กซ์ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะฮะ เทอร่านะครับ หรือแม้กระทั่งตัวที่ยอดฮิตอยู่ปัจจุบันคือนิสสัน Almera นะครับเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมารีวิวพาชมตัวเจ้า Almera อีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับ